สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ก็เข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีเนาะ
ว่าลูกกีบ้านโอลูกกราบทางโอกราบ
วันนี้มางานบวชนะคะนาคแซกนะคะ ลูกชายเสี่ยมิม
ก็อนุกีอยู่เอากราบ ไม่เหนียวนี่ โอกราบเนี่ย สองพระเลยสอง โอ้ปวดบนเจ้า มาได้มาเป็นเลยน้องได้รับแล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ยทีเนี่ย นึกผมเนี่ยกดมาลง ยกสูงๆ ใบเนี่ยไกลโอ้ยหน่อย มันไม่
ขณะนี้นะคะก็ พ่อนาคนะคะ ทั้งสองนาคกำลัง กราบนะคะ ลาสิกขา พ่อแม่ปู่ย่า
อยู่ไม่เลย
มโนกรรม ข้าพเจ้า ไม่จะประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้ารับหลัง สิ่งหนึ่งสิ่งใด สักก็ดี วันตา วิพันเต ครูสัพพัง อปราทังขมาธเม พันเต มยากตัง ปุญญังเมหัง ทาตปัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สัพพัง อปราทัง ขมาธเม พันเต อุกาสา สวารเต สกตัง สัพพัง อปราทัง ขมาธเม พันเต อามาปฏิบัติ กราบ กราบ เอาอาจารย์เนี่ยไปอาจารย์นะ อุกาสะ ขมามิภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต โอเค โอเค สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ข้าพเจ้า ได้สักประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้า รับหลัง สิ่งหนึ่ง สิ่งใด หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี ไม่ควรก็ดี แต่พระพุทธเจ้า แต่พระธรรมเจ้า แต่พระสงฆ์เจ้า แต่พระบิดา แต่พระมารดา แต่พระมาตุโท แต่พระมาตุชา แต่พระญาติกาทั้งหลาย แต่ครูอุปัชฌาย์ แต่กรรมวาจา แต่ครูอนุสวรรณ แต่ครูอาจารยาเจ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอจงอภัยโทษ แก่ตัวข้าพเจ้า กราบเท้า เข้าสู่พระนิพพาน ทานปัจจโยโหตุ สมาธิ สมาสังกัปโป สมาวาจา สมากัมมันโต สมาชิโว สมาวายาโม สมาสติ ทุติยามปิ สมาธิ สมาสังกัปโป สมาวาจา สมากัมมันโต สมาชิโว สมาวายาโม สมาสติ ตาตยามปี สมาธิ ล่วงเกินพ่อแม่บางทีอาจจะล่วงเกิน เลย บางทีก็ล่วงเกินผิดคำพูดคำหนักพูดคำเบาก็แล้วแต่เนาะ
อันนี้เป็น พ่อนาคนะคะขอขมาลาโทษนะคะพ่อแม่
ก็นั่นนะ
แล้วก็คุณปู่คุณตาคุณยายคุณทวดนะคะ
ก็เสร็จแล้วที่นี่ก็จบพิธีก็
ก่อนที่จะบวชนะคะนี่คือการลาบวชนะคะ ประเพณีของ เสี่ยมิมนะคะเสี่ยมิมจะเป็นลูกครึ่งนะคะ เป็น ลาวเขมร นะคะจะเป็น อันนี้เป็นประเพณีของ เขมรนะคะ อันนี้จะเป็นต่อไปจะเป็นการ ขอขมาลาโทษนะคะแล้วก็จะปลงผมนาคนะคะ นี่จะเป็นการปลงผมนาคนะคะ อันนี้เป็นพิธี ยายคุณยายคุณตานะคะ ตัดผมให้หลานๆก่อนนะคะ
ปิดพัดลมไหมเนี่ย
ปิดพัดลมก่อน <laughs> เนาะ
เดี๋ยวมันจะปลิวผมไม่หรอกปิดเลย
ปิดเลยลูก อันนี้คุณตาคุณยายตัดผมนะคะ ให้หลานๆเนาะ เป็น มงคล
มายาย นั่งเก้าอี้ตรงนู้นก่อนล่ะ ลุงเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้มาลุง เอาเก้าอี้ให้ยายนั่ง นี่มิมเอาเก้าอี้มาให้ยายนั่งด้วย ลูกจิตยันจี
ไม่ได้จะ
เป็น พ่อแม่นะคะพ่อแม่ ปู่ย่าตายายตัดผมลูกหลานนะคะ
นี่มันเป็นอย่างนั้น ลูกที่ใบดอง
ก็จะมีใบบัวรองรับนะคะ
ตัดไป
มิมมาตัดผมลูกก่อน มานั่งตรงนี้
จับ
ไม่เอาจ้ะตายายรู้จัก ไม่เอาอยู่ตรงนี้
ธรรมดาต้องได้โกนกันเนี่ย กัดเกลือนี่กัด เต้าโคมัน ไปเลยมา นี่เราได้ ได้
ก็เป็นวันที่พ่อแม่นะคะ ภูมิใจนะคะ เสี่ยมิ้มนะคะกำลังตัดผมลูกชายนะคะ ลูกแซก ลูกชายคนเดียวเนาะ
นี่เราไม่ได้เยอะกระด้างกระด้างบ้านเราพี่ใหญ่อยู่กระด้างกันหรอ
ก็เป็นวันที่พ่อแม่นะคะ ภูมิใจนะคะ เสี่ยมิ้มนะคะกำลังตัดผมลูกชายนะคะ ลูกแซก ลูกชายคนเดียวเนาะ <laughs>
นี่เราไม่ได้เยอะกระด้างกระด้างบ้านเราพี่ใหญ่อยู่กระด้างกันหรอ
ค่ะก็อนุโมทนาสาธุนะคะ อนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคทั้งสองพ่อนาคด้วยนะคะ วันนี้ จะได้บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่นะคะ ก็ขณะนี้ก็พี่น้องนะคะญาติพี่น้อง ลูกชาย ลูกสาวปู่ย่า ก็ร่วมกันตัดผมนะคะปลงผมนาค ก็บรรยากาศในงาน นะคะ เป็นบาตรก็ห่อเรียบร้อยนะคะ คนแก่คนเฒ่า ก็ คิดแล้วตื้นตันใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคนะคะ ก็ตัวเองก็มีลูกชายหวังสักวันจะได้เห็นผ้าเหลืองของลูกชายเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานแล้วก็ อุปสมบทนะคะของทั้งสองพ่อนาคนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจ๊ณี เดี๋ยวพิธีการต่อไปจะถ่ายทอดให้ได้รับชมต่อนะคะ ใน EP ที่ 2 สำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ